จะแจกรหัสนะครับผม นี่เรามีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลย นี่รถคันนี้นะครับผม 414 คันนี้ผมจูนมาให้แล้วนะครับผม สวยไหมครับ นี่จูนมาให้แล้ว 3 วิแน่นอนครับ มี 3 วิ F1 ก็มา เออ คันนี้ก็มาครับ อันนี้ผมเล่นจากยามาตั้มมาครับ ผมเล่นกับยามาตั้ม อันนี้มีชื่อยามาตั้มด้วยครับ แจกฟรีครับ แจกฟรี ใครอยากมาเจอยามาตั้มก็ได้เลยนะครับผม นี่ครับ นี่มีรถคันนี้ EK ด้วยเห็นไหม อ่ะ นี่ครับ รหัส ไม่ใช่ ก็อีเมลก็คือนี่ครับ ดูนี่เลยครับ กด stop ไว้ก็ได้ครับ แล้วก็รหัสอะไรนะ อ๋อ แล้วก็รหัส 1234567 ครับผม รหัสแบบนี้นะครับผม โอเค ผมก็ออกเลยนะครับผม ใครจะมาดูก็ได้เลยนะครับผม